โยโยโย่สวัสดีครับบีโกดเอเคบอมบีครับ ซึ่งตอนนี้ ก็มีเกมเปิดใหม่กันแล้ว ชื่อว่า Rune Slayer ซึ่งเขาบอกว่าเป็นน่าจะเป็นเกม MMORPG ที่ดีที่สุดณตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็มีคนเล่นที่ค่อนข้างเยอะมากนะครับ มีแบบคอนเทนต์เบิ่มๆ ซึ่งเดี๋ยวพี่จะไปลองนะน้องๆ ก็มาเลยสล็อตหนึ่งสล็อตละร้อยห้าสิบ Robux เลยทุกเป็นอะไรเนี่ย เออเป็น human โอ้ เอวนะ มีเผ่าทั้งเลือกตั้งมากมาย กูได้เป็น human คนกระโปกกระโปก เออแต่งตัว นี่อะไรโอ้ยตาสีเขียว ตาสีฟ้า ตาสีดำ เป็น เออ สีผมอะกูไม่มีผมไม่ <laughs> พี่ใส่ crop top เลย เชลพุงน้อย เซ็กซี่ ไอ้น้อง นี่แหละ ชื่อบวย ไป เสร็จแล้ว yes sir เอออุ้ย มีคลาสให้เลือกด้วยเออ เนี่ยมี sword training มี heavy armor อ๋อ ถ้าเป็น เอ่อ ถ้าเป็น class warrior สามารถใส่ชุดเกราะหนักได้ แล้วก็ เอ่อ ได้ดาบ archer ก็จะได้ ใส่ชุดเกราะ ระดับกลางได้ แล้วก็มี bow มี magician ใส่ชุดเกราะเบาได้ แล้วก็มีคาถาเวท striker อ๋อ อ๋ออันนี้สายหมัด โอ้ย สายโจร สาย medium สายพระ อืม โอ้ย แน่นอน พี่เป็นคนไทยก็ต้องเป็นมวยชายอยู่แล้ว ไอ้น้อง เล่น striker เลย เฮ้ย อ๋อ ต้องกดค้างไว้ passive slot มีอันเดียวอ่ะใส่อันนี้ เราก็ต้องกดค้าง โอเค let's go เอ้ย มาแล้วน้องๆเอากูจะถืออาวุธยังไงหรือกดต่อยได้เลย เฮ้ย อ๋อ กด X ถืออาวุธ ก็ เดี๋ยวพี่ก็จะเล่นแล้วนะน้อง แต่ก่อนอื่นเนี่ย ถ้าเกิดน้องๆอยากได้ game pass ราคาถูกเนี่ยก็เชิญได้ที่KAWIP SHOP ร้านมีบริการรับเติม Robux แท้แบบ ไอ ดี Pass มีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ กด game pass ทุก map แต่ต้องมี gift game pass นะจ๊ะ หรือถ้าเกิดไม่มีในเว็บเนี่ยก็สามารถทักไปทางเพจได้เลยนะจ๊ะสุดหล่อที่KAWIP SHOP โอเค มา ลุยกันเลยดีกว่า เอ้ย W สองครั้ง เออ อันนี้คือ กด double tap เพื่อวิ่งเฮ้ย <laughs> คล้ายๆ Dark Souls แม่ง กด X เพื่อ หยิบปืนขึ้นมา เอ้ย หยิบอาวุธขึ้นมา เอ่อ Food and Hunger อันนี้คือระบบการหิวอาหารอ๋อสามารถแบบว่าเก็บแอปเปิลได้มากินแซ่บๆด้วยจ้ะ โอเค กด X กด R โอ้ย แม่ง เท่ เอ่อ อันนี้คือต่อย ไปต่อยปกติคลิกซ้าย โชว์ อันนี้เอ่อกด F สามารถ parry ได้โอเค no one no one เฮ้ยเป็นไง parry parry ตึง โอ้ยเฮีย parry ตึงไอ้เฮีย อู้ parry let's go โอ้ นี่ไงต่อยต่อยต่อย โอ้ยกูเล่นกากครับ parry โอ้ย อืมอ่าเอ้ยหกสิบ เอ็กซ์ พี อีเลเปิลฮิวนะ ปึ๊บ เข้ามาตรงนี้เออเราสามารถกด R เพื่อจะใช้ เอาอาวุธหนักเนี่ยใช้ออกโจมตีหนัก critical attack ประมาณนั้นแหละจริงๆมันเรียก martial arts skill something parry R เฮ้ย parry parry โอ้ยพี่เข้มว่ะพี่เข้ม parry เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่งบอทแม่งฉลาดไอ้สัตว์ parry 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 ยังไง โอ้ easy easy แม่งไอพี่มีพรสวรรค์การเล่นเกมนี้อะจริงๆผู้เล่นพรสวรรค์ไอ้น้อง โอเคกด roll มี roll cancel ไหมดีโบเคน โอ้ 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 ขอร้องละ parry ตัวฉัน parry สักทีอู้ยอุ้ยเฮียเฮียสอนคำพูด พอแล้ว อืมกูต่อยต่อย หวั่นไหมหวั่นไหม โนหวั่นนะอันนี้ อืมหกสิบ เอ็กซ์ พี ฮะสบายสบาย อุ้ยสามารถสไลด์ได้ด้วยนะ กด control เอออันนี้ สามารถเก็บขวานนะอ่ะแล้วเราก็ตัดไม้ได้ โอ้มีเก็บทรัพยากรโอ้โห โอเคโอเคโอเค มา ที่สุดแบบ ไอ้กูความเป็นผู้เล่น Dark Souls ไอ้ลิงทุกอย่างมันเข้ามาได้เห็นลานโล่งๆแบบนี้ ว่าใช่อ่ะ ไอ้แบบค่อยๆโหลดด้วย เนี่ย แทบไม่ทำประตู โอ้โห พ่อมึง เออ อย่าทำค่อยโอ้ โอ้ยติดเลือดไหลปะเฮอร์โมน stat อะไรไม่รู้ โอ้ โอ้เชี่ย กูหลบไงกูแดดอืม โอ้ยเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ พี่บวยนักล่ามาก่อนอะรู้จักแล้วป่ะ ไอ้น้อง โอ้ยหลบหลบหลบเป็นไงเออแดดหลบ โลหลบ โอ้โอ้โอ้ ชิดชิด ชิดชิดชิด โอ้พ่อมึงพ่อมึง เอ้ย โอ้ เฮีย เก็บวิ่งเข้าไปต่อแพรรี่แพรรี่ นี่ไงแพรรี่แพรรี่ โอ้ยเข้ายาละเข้ายาละ แม่งเกมไม่ได้ยากนี่หว่าเฮียบอสแต่มันมีมันมีอะไรเติมเลือดให้กูวะแอปเปิลก็ได้อะ โอ้โอ้กูโดนอะไรเนี่ยโอ้ ไม่ลืมไปว่ากดกด X มันชักมันชักดาบไม่ใช่กด E เออ เออ เออเอ้ามันไม่กิฟกูอ้าว เอาไม่มีโอกาสได้กิฟเลย no gift เกมนี้ กูแตกจริง เออเออกูตื่นมาละไอ้ อืมก็เริ่มจากหมู่บ้านเล็กๆมีอะไรไหมครับเออ อ๋ออันนี้น่าเป็นจุด save จุดพัก จุด set spawn เข้าใจทุกอย่างละ โอเคกูต้องไปไหนนี่อ๋อตรงนี้เป็น safe zone เฮ้ยหัวบนนี้มาถึง quest หรือเปล่า โอเค quest accept มาตรงนี้คือ quest the note เนาะ quest แรกก็คือให้เราหาโน้ตอะไรสักอย่างที่อยู่ที่นอนที่ที่นอน something ไหนวะ เฮ้ยมึงมองปะเนี่ย กูแปลผิดวะกูน่าจะแปลผิดกูน่าจะแปลมั่วไหนโน้ต ไหนโน้ตวะ ไอ้ เออ ไม่มี ส่วน quest ที่สองไม่ให้ฆ่าปีศาจปลาปีศาจที่กินปลาในหนองน้ำ โอเค ไหนปีศาจที่มึงพูดวะกูโดดลงน้ำเลยนี่โอ้ ต้องมีปลา ไม่สวยด้วย ปึ๊บขึ้นมาก่อน เฮ้ยพี่จะรับแม่งทุก quest อะ quest นี้อะไร เออชัวร์ชัวร์ชัวร์ quest helping Jane เออ คือให้เราไป เอาสามแอปเปิล กูจะเอาแอปเปิลกูไม่ได้จะตัดเลยโอเคแม่งตัด ตัดตัดแล้วได้หมดเลย <laughs> ดีอะคิดว่าตัดแล้วแม่งจะนี่หายไป เออโอเค แล้วไข่อยู่ไหน I would like to buy something เอ่อ cotton lantern cook ไหนไข่อะ ไม่มีไข่อะนี่ นี่คนเหมือง ไม่แจกไอ้นั้นฟรีเลย อันนี้เจอ quest อีกอันหนึ่ง เออ quest ได้หมดเลยแต่ไม่รู้ทำ quest ยังไง ไม่เหยียบจุด mark บอกเลยแบบชี้ทางนี้น้อง ต้องอ่านอย่างเดียวนะ Gather some อ่าก็คือกูต้องไปตี slime โอเครับทราบ แต่ quest นี้ อืม อ๋อมี quest ตัวนี้ Hello Sup bro โอเค นี่ก็ ของหายไปกับ slime อืม I see I see I see now big bro เดี๋ยวฮีโร่ผู้นี้จะช่วยโลกใบนี้ไว้เอง นี่อะไร มันทำฟาร์ม เนี่ย นี่ แมนเดรกโอ้ โอ้แมนเดรกมึงอย่างนี้ใส่กูโอ้ โอ้ โอ้มันจริงใส่กูกูโดนต้นไม้รังแกเหี้ยไปก็ได้วะจะไป หรือกูต้องต่อยต้นแมนเดรกเอ้ยเหี้ยกวาง อ้าวไอ้น้อง เฮ้ย นี่นี่นี่กูละโอ้ยโอ้ยกวางสัตว์ กวางกวางเขาไม่เขาไม่สู้ไม่ใช่ปกติ โอ้ยกูเผ่าพันธุ์นักล่านะอุ้ย นี่ไงนิ่งเลยอ้าวได้มาด้วย Animal Herd โอเค รับทราบทุกอย่างครับ นี่ quest นี้ให้ทำอะไร อ๋ออันนี้ก็คือให้เราหาน้ำผึ้งโอเค quest หาน้ำผึ้งผึ้งมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย กูอยากรู้ไหมนี่ โอเคพี่จะเดินมั่วซั่วไปแล้วอ๋อนี่ไงพูดถึงก็เจอเลย หมูห้าห้าห้า เกเตอร์โอ้ โอ้มาดิโนวันนะ โอ้ยเชี่ยกูจะติดพิษตายจะติดพิษตาย อือ โอ้ยโอ้ยพิษกูจะเต็มละ อ๋อคือเกมนี้คือระบบคล้ายๆ Elden Ring เลยคือแบบว่าเอ้ยพวก Dark Souls อะไรพวกเนี้ย คือ stat มันต้องติดจนเต็มก่อนอะถึงมันจะทำงานโอ้ยกูเจ็บน้องอย่าทำแบบนี้เลย โอเคกูได้ ได้มาอันเดียวเองเหรอ ไม่ดีเลยครับแบบนี้ นี่อะไร แร่ something อ๋ออันนี้ไม่มี ไม่มีที่ขุดนี่ เฮ้ยกูจะตาย น้องหูพิษมันแรงมากไอ้ที่เขาเพิ่งเห็น เออ เกลือ เกลือโอ้โหเดี๋ยวเรื่อยๆกูศูนย์จุดหนึ่ง ทำไงอะ กินแอปเปิลอ่ะหิวเลือด แอปเปิลไม่หิวเลือด โอเคกูมีเลือดเก้ามาแล้วกูรีเยอะละ นายนั่น slime ใช่หรือเปล่า slime โนวันมันสิ่งมีชีวิตใต้ต่ำ สู้ไม่ไหวหรอกน้อง นี่ไงนี่ไงเจอจุกเจอกูจุก เฮียพวกมึงพิษกันเยอะจังวะ อ้าวตายละอืมนี่ไงโดนกูขอพยาไฟไป นี่ไงโอ้เรืออัพ easy easy ไม่มีอะไร เขา auto up stat ให้เลยอะ เฮ้ยผึ้งตัวใหญ่ ว้า โอ้โอ้ไปกินกู นี่ นี่ไงโนวันนะ นี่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  แล้วมึงตีกูไอ้สัตว์ เอากูหรือเปล่า อ๋อโอ้เป็นพระกูจะเว้นชีวิตไว้ชีวิตมึงรอบนี้ จะไว้ชีวิตมึง โอเคไปต่อ เอิมได้ฮันนี่มาสามแล้ว แต่มาหาฮันนี่หกเลย เป็นค่อนข้างเยอะเลยเนี่ย เอ๊มาแก๊งสลามต่อ โอ้ยอย่ายืนในบ่อพิษแม่ง พิษแม่งแรง พี่ชายใหญ่ อืมโดนกูต่อยไป เดี๋ยวฮุกขวาเข้าไปน้อง ปึ๊บฟาร์มนี่ต่อเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสองตัวเลย เฮ้ยนักเวทช่วยกูด้วยนักเวท โอ้นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงเพื่อนช่วยกูทีเพื่อน เห็นกูโดนแก๊งอยู่ตรงนี้ แก๊งโหดอ้าวเร็วโอ้โอ้จับกูจับอีกแล้ว เอ้ยหยุดได้แล้วน้องโอ้ โอ้ไม่มีไม่ไม่มีคำว่าแพรรี่เลยทั้งนั้นตอนนี้ ไม่ต่อยโหดอืมกูต่อยเพื่อนไปทีนึงนี่เอาแม่งโดนลักพาตัวไปแล้ว โอ้โอ้ไม่น่ามีดามเลยโอ้โอ้โอ้ชีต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  ชีตดู งั้นกูโดนโยกอีกครั้งเดี๋ยวกูไปเลยแล้วกูไปจริง เฮ้ยเพิ่งเลี้ยวอัพมาไม่ใช่เออ เออ โอเค ไม่ตายยากกันวะนักเวทมันโหดวะโอ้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  โอเคโอเค quest จะเสร็จแล้ว quest จะเสร็จแล้ว อ่ะ มึงโดนโฉบ โอ้ ยิบกูนะหกสิบ เอ็กซ์ พี สวย กูไปรับ quest ใครมาอีกแล้ว เออ quest นี้คือ แมนเด็ก โอเคกูต้องไปต่อยแมนเด็กนะได้เลยน้อง ไอ้ที่ต้นไม้ ร้องมันยาอ่อนมึง โดนกูต่อยไอ้ที่ มึงมึงกับกูต่อยก่อนไหม อืม นี่นี่นี่แมนเด็กกูโอ้ยทำหกอัน อือ มันไปไหนวะ น้อง นี่ไง นี่กูถีบคนก่อน มึงเอาไงอะน้อง อืออือ นี่โอ้ หลับเลยเอ้ยหยุดตีกู เอามาแมนเด็กเออ โอ้ เตรียม ขวยเลยเล่าโอ้ โอ้ สี่ตัวแล้ว มันเหลี่ยมกันเองนะเนี่ยโอ้ยกูหลับ เด็ก โอเค แล้วตัวสุดท้าย เออ มันไม่ร้องด้วยตัวนี้ เรียกเป็นเด็กดีนะ เออ เฮียไม่ได้บวกไม่ได้ไปชมแม่งเลยเฮีย แม่งซัดกูเลยนี่ เออ นี่ไง Let's go โอเคก็ต้องส่ง โอ้ยได้นี่มาครับ แลนเทิร์น ติดไปเลย เปิดยังไงเปิดไม่ได้ วิบดรอปเฉยๆโอ้นี่ไงไข่ ต้องได้มาจากไก่แน่นอนสำหรับ quest ทำอันนี้อืมอืม ขู่แม่งขู่ไก่ ในไข่กูเอาไข่กูเออดีมาก Let's go อย่าให้ผมต้องบอกครั้งที่สอง โอเค ไป quest ได้อ๋อได้ใบฮิวมา แล้วก็วิธีทำแอปเปิลพาย โอ้ยระบอนระบอนเจม เอออันนี้ขายของ ไหนฮันนี่อันนี้กูขายตรงไหนเนี่ย อ๋อนี่ไง quest ให้เราทำการ เอ่อ จับ ปลาห้าตัวได้เลย เฮ้ยอย่าบอกนะนี่คือไอปีศาจที่มันกินปลาหมดไปกูต้องมาเคลียร์นี่ก่อนโอ้เชี่ยเลยโอ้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 ไอสัตว์เฮียมันกินได้เถิด เอาไปล่ะเอาไหมล่ะมึงกับกูเอาไหมล่ะหืมหืม กูไม่ได้เป็นฟูลี่นะแต่แต่กูได้หมดอะ มาดิไอสัตว์มาเนี่ย มานี่ไง อืม โอ้ย พอแล้ว อุสอุส โอ้ยมันกัดแรง โอ้ อย่าบอกนี่นี่คือบอสหมู่บ้านแรกได้ได้ละ let's go กูต้องซื้อนี่ก่อนนะ นี่ก่อนเนี่ยอ่ะ fishing rod อ่ะกูซื้อมาละ สี่ห้า copper เลยพี่ ทำการจับปลา อ่ะจับแค่นี้อ่ะจับแบบนี้เอง ชิล อะไรว่าชิลอุ้ยเกมแม่งระบบโคตรเยอะไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูตกไม่ได้สักทีไอ้เหี้ย ไลท์เลเทอร์เอ่อ แมนเด็กรูทอ่ะส่งอันนี้กูจัดการปลาปีศาจให้มึงละ ลิงอุ้ย ลิงออฟวาลิตี้ อินคิดอ๋อเพิ่ม เลือดโอเคใส่เลย ใส่สีวงเลย มองไรน้องไอพวกเอล ไม่ชอบเลยวะไอ้เหี้ย จอยแอดเวนเจอร์คิวคิวเออ อ้าวมี quest ด้านในด้วย เออ โอเครับ quest แล้ว โอ้นี่ไง quest job สำหรับ rank board accept แม่งทุกอัน ว้าวเข้าใจระบบเกมแล้วเฮ้ย ขอเล็กคาย โอเคต่อไป เนี่ยอ๋อมี job โอเค เมื่อไปต่อยแมนดิกแปดตัวแม่ง ไม่ใช่ที่จริงเราต้องรับ job ก่อนแล้วก็มาทำ quest อันนี้เพราะมันมันทับกัน โอเคเข้าใจทุกอย่างละ พี่เข้าใจทุกอย่างแล้วน้องๆงั้นกู tame tame slime นะ น้องกินปะ ไอ้เหี้ยไม่กิน แอปเปิล แอปเปิลเพน How to tame bro มีอะไรกินไหมมึง มึงต้องขี่ ใช่ พี่เข้าใจการ tame ละอันดับแรกต่อยแม่ง ก็เฮ้ถือแอปเปิลขึ้นมากินหรือเปล่า กินไหม กินไหม กินสิหนุ่มน้อย อยากได้แล้วสิ โอ้ยโอ้ยใจเริ่มโต อ้าวอ้าวกูได้แล้วบวยเพชร นี่ กูจกมา นี่ เอ้ยกูได้ กวางน้อยมาแล้ว โอเคครับก็คลิปนี้น่าจบเพียงแค่นี้นะครับเพราะว่าระบบเกมแม่งดูเยอะมากเลยพี่น่าจะต้องไปดูคลิปมาก่อนนะแม่งไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยครับสวัสดีผมบิ๊กโอ๊ตเอเค ปุยเล็กปุยใหญ่แล้วก็ลาไปละบ๊ายบายจุ๊บ